ผู้แทนพังงามา จนถึงวันนี้ สิบเอ็ดสมัยครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ไม่เคยทุ่มกัน มีความเอื้ออาทรต่อกันเสมอมา รัฐมนตรีเฉลิมชัยแรกแต่เดียวว่า นอกจากมาช่วยไม่ใช่ไปได้ครับใส่บุญเข้าไป แต่แค่แรงต่างเรือโลต่างไรต่อไรตอนนี้ในนั้นโดยเฉพาะเพื่อ พัฒนาให้จังหวัดพังงาเป็นฐานสนับสนุนการท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเขาต้องการกินอาหารปลอดภัยผักปลอดภัยไข่ไก่ปลอดภัยเนื้อสัตว์ปลอดภัยทุกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานกระทรวงเกษตร ทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดนะครับเมื่อวานก็เปิดตัวที่ภูเก็ตไปครบทั้งสามเขต ที่พังงานี่ก็มีตัวผู้สมัครที่ชัดเจนแล้วนะครับ ทุกจังหวัดครบหมดแล้วครับแล้วก็จะเปิดตัวพร้อมกันทั้งภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็ขอขอเรียนนโยบายก็พร้อมแล้ว ตัวบุคคลตัวผู้สมัครทั้งหมดครับ ทั้งเขตและก็บัญชีรายชื่อ
วันนั้นดูเหมือนคราวนี้มันมีหลายพรรคการเมืองทั้งพรรคเก่าพรรคคันระหว่าง แตกต่างจากปีหกสองที่ผ่านมายังไงไหมครับ
สถานการณ์การเมืองเปลี่ยนไป สถานการณ์การเมืองปีหกสองมันเหมือนการเมืองไทยอยู่ในจุดที่ต้องถูกบังคับเลือกข้างโดยปริยายเอาทักษิณกับไม่เอาทักษิณเอาพลเอกประยุทธ์กับไม่เอาพลเอกประยุทธ์แต่วันนี้ผมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วครับการเมืองกลับเข้าสู่ระบบ รัฐสภาที่ ควรจะเป็นนั่นก็คือว่าเป็นการแข่งขันกันระหว่างพรรคการเมืองต่างๆที่ลงสมัครรับเลือกตั้งและโดยระบบรัฐสภาก็มีความชัดเจนในตัวของมันคือว่าผลการเลือกตั้งหลังจากประชาชน ลงคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยใครหรือว่าพรรคไหนรวมเสียงข้างมากได้นะครับพรรคการเมืองนั้นหรือว่าเสียงข้างนั้นก็จะไปเป็นรัฐบาล ส่วนเสียงข้างน้อยก็จะไปเป็นฝ่ายค้านในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนะครับหลักมันมีเข้ามาชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นการเมืองมันเปลี่ยนไปผมคิดว่าวันนี้กับเมื่อวานไม่เหมือนกันแล้วนะครับ
แล้วความแตกต่างระหว่างพรรคเรากับพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ตรงนี้เรามีความแตกต่างหรือเรามีจุดแข็งของเรามากกว่ายังไงครับ
จุดแข็งของประชาธิปัตย์ก็คือความเป็นสถาบันทางการเมืองที่ยั่งยืนซึ่งถ้าประชาชนมอบความไว้วางใจไปเนี่ย ก็มั่นใจได้ว่าประชาธิปัตย์ยังอยู่ และพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับแล้วก็รับผิดชอบย้อนไปตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปจนถึงอนาคตเพราะว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่อยู่มั่นมา แล้วก็อย่างยั่งยืนต่อเนื่องและ จะยืนอยู่ต่อไปในอนาคต แต่ว่าพรรคการเมือง ที่เหลือเนี่ยบางพรรคก็กำลังพัฒนาตัวเอง ขึ้นไปสู่ความเป็นสถาบันทางการเมืองก็มีไม่ใช่ไม่มีเพื่อมาสนับสนุนตัวบุคคลเป็นการเฉพาะก็มีเหมือนในอดีตบางยุคเนี่ยก็มีพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเป็นของจอมพลนั่นจอมพลนี่แล้วก็สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปปรามาสว่าพรรคที่ตั้งขึ้นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่า พรรคการเมืองมันก็มีหลากหลายหลายกลุ่มที่จะให้ประชาชนสามารถใช้ดุลพินิจในการเลือกนะครับถ้าเราเลือกพรรคเฉพาะกิจเราก็จะได้อนาคตเฉพาะกิจมันก็เหมือนกับ มันก็เป็นตรรกะทั่วไปที่ผมคิดว่าประชาชนก็สามารถที่จะทราบได้ครับ
หัวหน้าเหมือนมีข้อเรียกร้องจากฝ่ายค้านมาถ้าเกิดตัวกฎหมายการเลือกตั้งสองฉบับประกาศใช้แล้วก็น่าจะถึงเวลาการยุบสภาแล้วเราประเมินไหมครับว่าความจำเป็นที่จะต้องยุบสภาหลังจากที่กฎหมายการเลือกตั้งมันประกาศแล้วตรงนี้มันมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด
เอ่อยังไงก็ยุบ หลังวันที่ยี่สิบสามมีนาไม่ได้ ถ้าจะยุบก็ต้องยุบก่อนจะยุบวันไหนจะมีหรือไม่อันนี้นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ให้คำตอบนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าควรจะให้หนึ่งห้าสองมันได้ผ่านไปก่อน เพราะว่าผมไม่อยากเห็นการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนการ พิจารณา ญัตติอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ นะครับเพราะว่า ไม่เช่นนั้น มันจะกลายเป็น ทำให้เกิดข้อครหา โดยไม่จำเป็นว่ารัฐบาลกลัวการอภิปราย นะครับผมคิดว่าเราสู้ครับเผชิญหน้ากับมันแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนให้เราเดินหน้าเข้าสู่การอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเพราะเราเป็นนักการเมืองในวิถีประชาธิปไตยประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคการเมือง ในวิถีประชาธิปไตยที่ผมเรียนว่าเราเป็นสถาบันทางการเมืองเพราะนั้นทุกเวที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐสภาเราก็ไม่กลัวอะไรเพราะเรายืนอยู่บนความจริงแล้วเรามั่นใจว่าเราทำสิ่งที่ดีให้กับบ้านเมืองเพราะนั้นไม่ว่าจะมีคำถามอะไรเราตอบได้หมดทุกคำถามทุกสถานการณ์นะครับ